วันนี้เรามาชมกรอบตลับทองคำแท้ 90% แบบสไตล์ลงยากันบ้างค่ะ องค์แรกเป็นทรงสไตล์แบบเสมาของหลวงปู่ทิม ลูกค้าสั่งทำกรอบตลับเพื่อสามารถเปิดปิดชมพระอันสวยงามของตัวเองค้าเลือกให้อัดอะคริลิกแบบปิดฝาหน้าป้องกันรอย นอกจากนี้ยังสามารถสลับสับเปลี่ยนเอาออกมาดูได้ตามใจชอบใส่กับองค์อื่นได้อีกด้วยค่ะองค์นี้เน้นที่งานทองล้วนๆเลยค่ะ จับขอบแบบเม็ดทองไข่ปลารอบกรอบประกบด้วยเกลียวคู่มันยังมีปะเม็ดทองไข่ปลาบนตัวเรือนหน้า ซุ้มสิงแบบหลังเต่าที่สั่งทำพิเศษ มีความนูนหนาเพิ่มมิติของตัวองค์พระให้ดูโดดเด่นมากขึ้นค่ะ ดูจากความซับซ้อนของตัวเนื้อทองแล้วองค์นี้ใช้เนื้อทองหนักมากๆเลยค่ะบริเวณหัวสิงทำหลังเต่าออกมาให้ดูมีความนูนมากเป็นพิเศษพร้อมกับปะซุ้มฉลุลงยาร้อนแบบสุโขทัยเม็ดทองไข่ปลาที่มีขนาดเท่าๆกันทุกเม็ดที่บริเวณส่วนหน้าทุก detail ใส่ใจในทุกขั้นตอนและอีกหนึ่งกรอบที่ลูกค้า request มาว่าอยากได้งานสไตล์สุโขทัยเม็ดทองไข่ปลาประกอบกับงานฝังเพชรค่ะก็เลยได้สมใจจัดเต็มแบบนี้เลยค่ะงานฝังเพชรแท้แบบตัดใบ combination ร่วมกับงานสไตล์สุโขทัยแบบลงยาหัวสิงพร้อมงานเม็ดทองไข่ปลาประกบเกลียวคู่สไตล์รูปแบบกรอบตลับโอ้โหสวยจัดเต็มมากๆด้านหลังเป็นแบบแยกทรายเพื่อเน้น detail ของงานตัวเรือนอักขระให้ดูโดดเด่นมากขึ้นค่ะส่วนด้านหน้าก็เป็นการอัดอะคริลิกประกบเข้าไว้ป้องกันรอยขีดข่วนของหน้าพระค่ะงานลักษณะนี้ลูกค้าสามารถ request เป็นทอง 90 หรือจะเป็นทอง 96.5 ได้เหมือนกันนะคะสำหรับงานฝังเพชรแบบนี้ขอแนะนำให้เป็นทอง 90% เต็มค่ะสนใจสั่งทำสำรองคิวช่างมืออาชีพได้ที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงปทุมธานีนะคะ